ไปกันที่ประชาธิปัตย์กันบ้างครับ ก็ทางพรรคสีฟ้าพรรคที่เก่าแก่และยั่งยืนที่สุดเขาก็เชื่อมั่นว่ารอบนี้กระแสนิยมดีขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้เมื่อวานนี้ตัวหัวหน้าพรรคอย่างคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็เป็นรองนายกรัฐมนตรีรวมถึงเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์มา 4 ปีเต็มๆก็ลงพื้นที่ท้ายเหมืองที่พังงานะครับพร้อมกับรองหัวหน้าพรรคอย่างคุณนิพนธ์บุญญามณีในฐานะผู้อำนวยการการเลือกตั้งซึ่งคุณจุรินทร์ก็บอกว่าโอ้โห ตนเนี่ยมีภารกิจมากมายนะครับแต่ก็ดีใจที่ได้กลับมาลงพื้นที่อีกครั้งตอนที่คุณจุรินทร์ไปถึงเนี่ยบรรยากาศคึกคักมีการเปิดเพลงเช้าวันใหม่ปลุกเร้ามีประชาชนมาถือป้ายให้กำลังใจนะครับแล้วก็มีคนที่เรียกว่าลงพื้นที่เนี่ยคอยมาสนับสนุนจนพรรคบอกว่าต้องเลือกประชาธิปัตย์ทั้งพรรคทั้งคนนะแล้วก็เชียร์คุณราเมศคนรุ่นใหม่รักจุรินทร์ไม่สิ้นหวังเราเลือกพรรคในหัวชวนโดยคุณจุรินทร์เนี่ยกล่าวปราศัยว่าจริงๆแล้วตนมีภารกิจมากมายเดี๋ยวก็ต้องไปเวทีดีเบตอีกแล้วก็ระบุว่าได้รับเลือกตั้งมา 11 สมัยในสภานอกจากนายชวนหลีกภัยและนายบัญญัติบรรทัดฐานแล้วคงมีผู้แทนไม่กี่คนที่ได้ดำรงตำแหน่งหลายสมัยตนไม่ลืมบุญคุณและระลึกเสมอว่าต้องตอบแทนประชาชนที่เลือกตนเข้าไปขณะเดียวกันคุณจุรินทร์ยังระบุถึงผลงานที่สร้างมาในอดีตเช่นการก่อสร้างสนามกีฬาตัวที่ผ่านมาไม่มีการดูแลทำให้อาคารชำรุดทรุดโทรมจึงมอบหมายคุณราเมศช่วยประสานงานกับการกีฬาแห่งประเทศไทยตอนนี้ได้งบมาแล้วอีกไม่กี่วันก็จะมีการซ่อมแซมแล้วก็บอกว่าที่ผ่านมาพรรคประชาธิปัตย์ผลักดันโครงการเรียนฟรีตำราฟรีและหากเป็นการเรียนตามมาตรฐานก็ต้องเรียนฟรีซึ่งก็เกิดขึ้นในสมัยที่ตนดำรงตำแหน่งในกระทรวงศึกษาธิการพังงาอาจจะเป็นจังหวัดเล็กๆจังหวัดเดียวที่มีวิทยาลัยการอาชีพ2แห่งแต่ก็ถือเป็นต้นแบบที่สอนพื้นฐานวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมซึ่งงบประมาณโรงเรียนหลายแห่งรวมถึงมหาวิทยาลัยรามคำแหงท้ายเหมืองกว่าจะเอามาได้แทบตายเพราะสถานที่เป็นอุทยานป่าไม้คนที่ไปขอยกเลิกให้เป็นที่อุทยาน 200-300 ไร่ให้มาสร้างมหาวิทยาลัยได้สำเร็จในสมัยนั้นรัฐมนตรีชื่อจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์แล้วก็บอกด้วยว่าตอนที่ตนดำรงตำแหน่งกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะครับเป็นรัฐมนตรีว่าการเนี่ยนำงบประมาณมา 67 ล้านมาสร้างตึกใหม่ให้โรงพยาบาลพร้อมกับกล่าวติดตลกว่าบุญไม่ถึงก็เลยไม่ได้มีการตั้งชื่อตึกที่โรงพยาบาลนะครับเป็นชื่อจุรินทร์ ไม่ได้มีการตั้งอาคารแบบนั้นเป็นชื่อตนแต่ปัจจุบันเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์มา 4 ปีมีโครงการประกันรายได้สินค้าเกษตรประกันรายได้จ่ายเงินส่วนต่างนำเงินเข้ากระเป๋าเกษตรกร 4 ปีเนี่ยนะครับหลายคนได้มาแล้วเป็นแสนและหลังจากนี้นะครับก็จะพยายามดำเนินนโยบายทั้งประกันรายได้การเกษตรการให้เงินอุดหนุนชาวประมงการเร่งรัดออกโฉนดและกรรมสิทธิ์ที่ดินแก้ไขประมงพาณิชย์ให้เป็นไปตามมาตรฐาน IUU ธนาคารหมู่บ้านและชุมชนชุมชนละ 2 ล้านบาทและก็นมโรงเรียน 365 วันเป็นต้นโดยคุณจุรินทร์ย้ำว่าตนไม่ลืมบุญคุณประชาชนและในวันนี้ประชาชนส่งตนไปทำงานใหญ่ใหญ่ที่สุดในชีวิตตั้งแต่เคยทำมา รู้หรือไม่ว่าเป็นรัฐมนตรีไม่ยากเพราะเป็นมาแล้วตั้งแต่อายุ 36 เป็นรองนายกก็ไม่ใช่เรื่องยากแต่ยากที่สุดวันนี้คือการเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ก็ยากจริงๆนะเพราะว่าต้องนำประชาธิปัตย์กลับมาให้ได้
ใช่ ใช่คือเมื่อวานนี้คุณจุรินทร์ก็ให้สัมภาษณ์บทสัมภาษณ์เนี่ยน่าสนใจทีเดียวนะคะเพราะว่าถ้าย้อนไปดูเนี่ยคุณจุรินทร์เป็นสสพังงานะคะ11
นะฮะ ครับ
สมัยไม่เคยสอบตกเลยเป็นรัฐมนตรีมาตั้ง6 ถึง 7 กระทรวงนะคะแล้วก็บอกว่าเป็นรัฐมนตรีมาตั้งแต่อายุ 36 แต่ที่ยากที่สุดก็คือการเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แต่เหตุผลน่ะทำไมถึงยากที่สุดลองฟังเสียงคุณจุรินทร์ดูค่ะ
ภารกิจของการเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่เป็นสถาบันทางการเมืองที่ยั่งยืนที่สุดของประเทศเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะว่าการเป็นรัฐมนตรีความจริงผมเป็นมาตั้งอายุ 36 เป็นผู้แทนมา 11 สมัยและเป็นรัฐมนตรีมาจนวันนี้เนี่ยกับรองนายกก็เป็นรัฐมนตรีมา 6-7 กระทรวงแล้วเป็นรองนายกรัฐมนตรีด้วยแต่ว่าหัวหน้าพรรคเพิ่งจะได้เป็นและประชาธิปัตย์ตลอดประวัติศาสตร์เนี่ย77 ปีมีหัวหน้าพรรคมาแค่ 8 คนผมเป็นคนที่ 8 เพราะฉะนั้นการเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยยากที่สุดเพราะเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองที่เป็นสถาบันทางการเมืองแล้วก็คนที่พรรคจะเลือกขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคนี่ก็ต้องพร้อมที่จะทำหน้าที่อย่างน้อยที่สุดนอกจากหัวหน้าพรรคแล้วก็ต้องพร้อมทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีของประเทศนะครับไม่งั้นพรรคก็ไม่เลือกสิ่งนี้จึงบอกว่าเป็นเรื่องที่ยากและก็โดยเหตุที่ผมเป็นผู้แทนราษฎรจังหวัดพังงามาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นราเมศก็ถือว่าเสมือนเป็นก็คือตัวแทนของผมที่จะมาลงสมัครรับเลือกตั้งแทนผมก็ฝากคนพังงาให้ช่วยลงคะแนนเลือกราเมศด้วยนะครับ
นะคุณราเมศรัตนชเวงอยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับ <laughs> อยู่ข้างหลังคุณจุรินทร์ตอนให้สัมภาษณ์คุณราเมศจะลงเขต
ใช่อ่ะ
2 ส่วนคุณกันตะวันตันเสถียรจะลงเขต 1 เพราะว่ารอบนี้พังงามี 2 ที่นั่ง